บ่ได้ไปเหรอ บรรยากาศ กราบทักทายสบายดี กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเล็กบ้านนา channel บรรยากาศมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาชมบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่าบ่าวเล็กดำนาแล้วเนาะ บ่ได้ออกมาตั้งแต่ดำนาแล้วพี่น้อง ไปเฮ็ดงานเนาะ มื้อนี้ก็เลยว่ามีโอกาสออกมานาพี่น้อง ว่าสิออกมาหลกหญ้า แต่ว่าออกมาสวยแฮงอีหลีบ่าวเล็ก เอ้า ก่อนสิไปรับชมบรรยากาศก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวเล็กแหน่เด้อพี่น้อง เห็นบ่ มื้อนี้ได้หมากส้มมากินพร้อมพี่น้องเอ้ย ได้แจ่ว แจ่วหวานพี่น้อง เอ้า กล้องก็จักสั่นๆ เด้อพี่น้อง บรรยากาศดีดีเลยมื้อนี้ นี่ ก้อยหมากส้มเนาะ กินกับหมากม่วงพี่น้อง นี่ หมากม่วงก็ปาดมาเรียบร้อย เดี๋ยวถ้าชมคลิปต่อไปเนาะ เดี๋ยวสิกินกับแจ่วให้เบิ่งพี่น้อง โอ้ เว้ามาแล้วน้ำลายแตก บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา ข้าวกำลังงามพี่น้องเอ้ย ลงมาถ่ายไว้ก่อน เดี๋ยวสิบ่ได้อยู่บ้านเลย เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี้ก็ยิบๆ แต่ว่าตอนนี้มันบ่อันนั้นปานใดเลย เดี๋ยวสิปิดกล้อง บรรยากาศพี่น้อง ลมดีขนาด บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา ข้าวกำลังเขียวงามพี่น้อง กำลังเป็นกกเป็นกอ แต่ว่าปีนี้กบเขียดคือสิบ่หลายดอกพี่น้อง ย่านบ่ท่อปีกายเนาะ ปีกายนี่หลายอีหลีกบ มาใส่เบ็ดก็พอได้อยู่เด้ ใส่เบ็ดปลาก็ แต่ว่าปีนี้ปลาก็คือสิมีอยู่พี่น้อง เบิ่ง บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ อันนี้เพิ่นคือสิหว่านปุ๋ยแหละ พ่อเฒ่าคือสิหว่านปุ๋ยแหละพี่น้อง โอ้ งามแฮงอีหลีเด้ บรรยากาศก็เป็นตาอยู่เด้อพี่น้อง ธรรมชาติกลิ่นอายของข้าว ເຂົ້າເບິ່ງແດ່ພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດໂຄດດີເລີຍ. ໂອ້ ຫຼຽວໄປກໍເห็ນຖຽງນາ ເຫັນບໍ່? ນີ້ເກັບພາບແດ່ຈັກໜ່ອຍ ບັນຍາກາດ ພໍ່ເຖົ້າກຳລັງປ້ານຄັນນາພີ່ນ້ອງ ຄັນນາຂາດ ຝົນຕົກແຮງໂພດ. ໂອ້ ທາງອັນນ່າ ທາງແມ່ກັບອັນນ້ອງຊາຍເພິ່ນຫຼົກຫຍ້າຢູ່ເນາະ ຢູ່ເທິງໂນນພຸ້ນ. ບ່າວເລັກກໍຊິໄປຫຼົກຢູ່ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ລົງມາຈົນ 10 ໂມງເລີຍ ສວຍຂະໜາດ. ໄປພີ່ນ້ອງ ໄດ້ແຈ່ວແລ້ວ ໄດ້ໝາກສົ້ມມາກິນນຳເນາະ ແຈ່ວຫວານ ກ້ອຍແຈ່ວຫວານ. ເບິ່ງແດ່ ເຂົ້າກຳລັງງາມພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່? ສຸດລູກຫູລູກຕາເລີຍ ຂຽວງາມອີ່ຫຼີ ບັນຍາກາດຢູ່ບ້ານເຮົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາຊົມໄດ້ຍາກເດ້. ຜູ້ໃດມັກທຳມະຊາດນີ້ ຄືວ່າຢູ່ຕາມທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນານີ້ ໂອ້ ຄັກເລີຍ. ເຂົ້າປີນີ້ກໍຖືວ່າງາມເດ້ ກຳລັງແຕກກົກແຕກກໍ. ເບິ່ງແດ່ພີ່ນ້ອງ <laughs> ຄັນນາລຸ ເຫັນບໍ່? ເອົາກະສອບປ້ານ. ໂຕນັ້ນກະເບິ່ງ ດຽວບ່າວເລັກຊິພາໄປເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ມັນຂາດ ດຽວຊິພາໄປເບິ່ງ. ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ມັນຂາດ ລຸເຮັດເຄິ່ງປຶງເລີຍ. ເຫັນບໍ່ນີ້? ໂອ້ໂຫ ຄັນຂາດພີ່ນ້ອງ ຄັນຂາດ ຝົນຕົກແຮງ. ແຕ່ວ່າເພິ່ນເອົາກະສອບປ້ານເດ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ເອົາກະສອບໃສ່ນີ້ຄືບໍ່ຢູ່ເລີຍ. ເວລາຝົນຫຼືວ່ານ້ຳມາເນາະ ມັນຖັງເລີຍພີ່ນ້ອງ ມັນແຮງ ມັນລະບາຍບໍ່ທັນເນາະ ລຸ ໃຄຢູ່ກົກເຂົ້າບໍ່ໄປເບິດ. ກຳລັງແຕກກໍງາມເດ້. ເປັນໃດພີ່ນ້ອງ ດຳຫ່າງຢູ່ບໍ່ສ່ຳນີ້? ແຕ່ວ່າບາງບ່ອນກະດຳບໍ່ຄືກັນເນາະ ບາງບ່ອນກະດຳຖີ່ດຳຫ່າງ ມັນກະແລ້ວແຕ່. ແຕ່ວ່າບ່າວເລັກວ່າສ່ຳນີ້ກະວ່າບໍ່ຖີ່ບໍ່ຫ່າງເດ້ພີ່ນ້ອງ ປະມານຄືບໜຶ່ງເນາະ ປະມານ 20 ກວ່າເຊັນນີ້ແຫຼະ. ບັນຍາກາດ ໂອ້ ຕົ້ນໝາກກະແຊວກໍມີເດ້ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ເຫັນບໍ່ຢູ່ພຸ້ນ ພຸ້ນ ຢູ່ຫວ່າງໃກ້ແຄມຮົ້ວ ແຕ່ວ່າເປັນຂອງເຂົາເນາະ. ບັນຍາກາດ ສຽງນ້ຳອູດໆ ເພິ່ນເປັ່ງລົງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າມັນອັນນ່າ ນ້ຳມັນຫຼາຍເນາະ ກໍເລີຍວ່າເປັ່ງອອກ ເພາະວ່າເວລາຢ້ານຝົນຕົກມາແລ້ວ ຢ້ານນ້ຳແລ້ວມັນຖັງໄປເລີຍເດ້ພີ່ນ້ອງ. ມັນຖັງແຮງ ມັນເຮັດໃຫ້ຄັນນາຂາດເນາະ ແບບວ່າມັນລະບາຍບໍ່ທັນ. ເພິ່ນເອົາສະຫວິງໂຕ່ງໄວ້ ເຈົ້າມີປາບໍ່ຈັກພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງກ່ອນ ມີປາບໍ່ເນາະ.
เฮ้ย เฮ้ย มีปลาเฉยเลยพี่น้อง มีปลาข่อเด้พี่น้อง ได้ลูกปลาข่อ มีลูกปลาข่อพร้อมแล้วนี่ โอ้ พี่น้องนี่เห็นบ่นี่ จักงูหยังนี่ เอ้ย มีงูพร้อมพี่น้อง งู โอ้ มันเข้าไปกินปลา เอ้ย โอ้ ลอยเลยๆๆ มีงูพร้อมเลยพี่น้อง นี่งูเห็นบ่ นี่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ๆๆ เด้ๆๆๆ เด้ มาลอยเดือดๆ เดือดๆ อยู่ เอ้ย งูหยังนี่
ฮะ
งูหยังนี่ เด้ มีงูเด้ มันเข้าไปกินปลา โอ้ เห็นแต่ลูกปลาข่อแล้วเต้นแดงๆ อยู่ บรรยากาศพี่น้อง ได้ยินบ่เสียงเจียฮ้องพี่น้อง โอ้ อยู่เทิงกกตาล โอ้ ฮ้องโอแดดโอแดดโอแดด เด้ น้ำหนองก็กำลังหลายพี่น้อง นะ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ บ่าวเล็กก็บ่ได้ถ่าย โอ้ มีกบพร้อมเด้อพี่น้อง มีกบ เห็นกบโตน คลิปที่แล้วถ่ายไว้เดือนก่อนเนาะ แต่เดือนก่อนพู้น แต่ยังบ่มีน้ำพู้นพี่น้องเอ้ย แต่ยังหากะจกเนาะ ป้านคันหนอง เด้ หมากตาลต้นนั้นแหละที่ว่าบ่าวเล็กต่อยคลิปที่แล้ว มาคลิปนี้มีน้ำแล้วพี่น้อง เด้ มีน้ำ มีเครือหมากแตงพร้อมได้นี่ อันนี้เพิ่นปลูกเนาะ มันบ่ได้เป็นเองเด้พี่น้อง เพิ่นเอาในมาหว่านได้นี่ แล้วก็ปลูกหัวจิงขอหัวจิงไค มีกอข่าพร้อมได้ แล้วก็กอหญ้า แล้วก็ต้นหมากอึ ต้นหมากบวบไหมพี่น้อง โอ้ ข้างฮั้ว โอ้ เห็นเนาะ ทางแม่กับน้องชายหลกอยู่พุ้น อยู่เทิงโนนพุ้นพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเล็กสิไปหาหลกซอยเพิ่นเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้สิเพลแล้ว มาสวยแฮง แต่ว่าอยากได้คลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ บรรยากาศ บรรยากาศดีอีหลีเด้อพี่น้อง แต่ว่ามีตูบน้อยเนาะ เอามาตั้งซะนี่ พี่น้องว่าแนวใด บ่าวเล็กว่าคักเลยเด้นี่ โอ้ย สุดยอดเลย บรรยากาศอยู่ท่งไฮ่ท่งนา ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ความสุขบั้นปลายของชีวิตเนาะ ไปสู้งานอยู่เมืองกอกเมืองกรุง สุดท้ายก็กลับมาบ้านพี่น้อง คันผู้ใดมีไฮ่มีนาก็ยังพอได้เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา กลับมาแต่บ้าน กลับมาแต่เมืองกรุง มาก็บ่ม้มเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา กินข้าวนี่ล่ะพี่น้อง คันบ่เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาก็ได้ซื้อข้าว ซุมื้อนี้ก็ของยากหมากแพง อิหยังก็แพงไปเบิด ถ้าว่าเฮาบ่เฮ็ดนานี่คือว่ายากเลยพี่น้องเอ้ย ซื้อข้าวกิน เกือบว่าสิบ่อยากรอดพู้นแหละ ฝนหยิบอีกแล้ว ฝนหยิบอีกแล้ว เอ้า ถ้าว่าภาพบ่ชัดบ่เจน บ่าวเล็กก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่าวเล็กใช้อันน่ะจับเอา คันซั่นกะอดทนเบิ่งเอาไปก่อนเด้อพี่น้อง นี่ ข้าวกำลังงามเลยพี่น้อง ได้ ฝนกำลังหยิบ ตกมาแล้ว บ่าวเล็กก็บ่อยากสบายพี่น้องเอ้ย อยากสิเป็นหวัดเนาะ <coughs> ย่านเป็นไข้ใส่มื้อสิขึ้นไปอันน่ะกรุงเทพเนาะ เพราะว่าบ่าวเล็กสิขึ้นไปกรุงเทพเลยพี่น้อง ก็สิบ่ได้อยู่บ้านแล้วเนาะ สิไปหาเที่ยวก่อนพี่น้อง ไปหาเที่ยว ไปหาเฮ็ดงานหั้นแหละ จักสิเป็นจั่งใดเนาะ บ่าวเล็กก็บ่เคยออกจากบ้าน แต่ว่าไปเดี๋ยวบ่าวเล็กสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อเนาะพี่น้อง เด้นี่ น้ำฟงกระจาด เห็นบ่พี่น้อง ไหลจวดจวด บรรยากาศดีปะ ไปหาหลกหญ้าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิโป่งเกี่ยวไว้เนาะ ฝนตก ปลาซิวหลายขนาด ฝนก็เริ่มหยิบหยิบหยิบยับยับแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นนาไฮ่เลิงเนาะ โอ้ บรรยากาศ บรรยากาศแบบโคตรดีเลยพี่น้อง แบบว่าบอกบ่ถืกเลยเนาะ ถ้าว่าผู้ใดมักสงบเนาะ มักธรรมชาตินี่ คือว่าอยู่ตามทุ่งไฮ่ทุ่งนานี่คือสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย บั้นปลายของชีวิตของหลายๆคนเนาะพี่น้อง ก็อยากอยู่แบบซี้แหละ อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะ หาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ บรรยากาศแบบซี้แหละพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ปลาซิว ปลาซิว เห็นบ่ ปลาซิวหรือปลานิล ปลาซิว บ่แน่ใจ มันไปเป็นหมู่ ไป บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศ ปีนี้คือสิบ่ได้ใส่เบ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วพี่น้อง เด้นี่ เพราะว่าสิบ่อยู่บ้านแล้วเนาะ บรรยากาศ โอ้ ลมดีขนาดเลย บรรยากาศเย็นมื้อนี้ ไป ทางน้าบ่าวหลกหญ้าอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิไปถามเพิ่นเนาะ ว่าเพิ่นมาแต่เช้าเลยหรือบ่ นี่ อันนี้เป็นนาไฮ่เลิงเนาะ ทางหลังนี่ เอางามอีหลีพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปหาถ่ายเอายายก่อน โอ้ ลุจนเบิดพี่น้อง โอ้ ลุเบิดแหละ มันลุพี่น้องเอ้ย ลุทุกปีในนี่เนาะ แต่ว่าเวลาน้ำมันหลายเนาะ เดือน 9 เดือน 10 โอ้ ใส่เบ็ดนี่ หว่างนี่แหละหมานสุดพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันมาส้นในนี่เนาะ ปลากะ อ๋อ โอ้ย เฮ็ดเกิ่งปึงเลยพี่น้อง <laughs> ลุคักลุแน่อีหลี เพราะมันเป็นไฮ่เลิง น้ำมันหลายเด้พี่น้อง เวลาน้ำมาแล้วมันอันนั้น ลุเลย มันถังแฮง เฮ็ดเกิ่งปึงอยู่ อันนี้เพิ่นเอากระสอบใส่เนาะ กับใบไม้ พี่น้องก็สิสงสัยว่าใบไม้นี่ใส่เพื่อหยัง อันนี้ใส่เพื่อแบบว่าบ่ให้น้ำมันไหลมันเซาะเด้พี่น้อง บ่ให้มันเซาะง่าย เว้าง่ายๆนะ แบบว่าเขาใส่ไว้เนาะ แต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็เฮ็ดไว้ซี้แหละพี่น้อง เอาใบไม้ใส่ ตันไว้ แล้วก็เอากระสอบเนาะ ถ้าว่าเฮาบ่ใส่กระสอบนี่ คือว่าบ่อยู่เลยพี่น้องเอ้ย บ่แล้วมันลุอีก อันนี้เอากระสอบแล้วก็เอาไม้รัดไว้ อันนี้คันใส่เต็มนี่ก็ ห้วย สี่ห้าสอบพู้นแหล้วนี่ หญ้าโคตรหลาย จนเลือกหลกพู้นแหละ อยากเป็นแนวอื่นนี่ ห้วย บ่อึดแต่ผู้อยากได้ อันนี้เป็นหญ้าเนาะ แต่ผู้เอาไปนำใช้นี่บ่มีประโยชน์เลย แต่ว่าอยู่ลาวนี่เครื่องมือบ่ทันสมัย คืออยู่ไทยนี่ ห้วย เขาไปเฮ็ดอันใดเนาะ เขาไปหมักเด้อพี่น้อง ที่เขาไปบดเฮ็ดอันนั้นอันนี้ ฮะ <laughs> โคตรๆเลยพี่น้อง ไปเยืองนำคืนนี่ บ่ได้ไปเหรอ มาแต่เช้าพุ้นนะนี่ โอ้ เดี๋ยวมาแต่เช้า โอ้ หญ้าโคตรๆเลยพี่น้องเอ้ย หลกเป็นเดือนพุ้นเลยนี่ มีคนดุเฮ็ดนาหว่านเนาะ คนขี้คร้านเฮ็ดนาดำ <laughs> คือไปซี้เลยพี่น้องเอ้ย คันเฮ็ดนาหว่านนี่ดุได๋ ต้องดุ ดุหลกหญ้านี่แหละนี่ บ่แม่นดุหยังดอก หญ้ามันขึ้นหลาย มันขึ้นสูงกว่าข้าวเนาะ มันก็ต้องได้หลก หลกก็บ่แม่นดอกว่าสิหลกเกลี้ยงคักอีหลี ก็หลกออกส่ำใดส่ำหนึ่งเนาะ แต่ว่าไปหลกออกคักนี่ ป๊าดโธ่ บ่อยากสิเว้าเลยพี่น้องเอ้ย ไฮ่เดียวนี่ทิตย์หนึ่งก็ยังบ่แล้ว สิเห็นไปตอนไปหลก <laughs> รับจ้างเขาไคแน่นะ อันนี้มันไฮ่โนนเนาะ คันสิดำบัดมันบ่มีน้ำเด้ช่วงนะ เราก็เลยหว่านเอาเลยพี่น้อง ก็ตามสภาพนี่แหละ หญ้าโคตรหลาย หญ้าหยังเกาะเขาเอิ้นอันนี้ หญ้าแหบหมูบ่ หรือบ่แม่น เอ๊ะ พี่น้องเอิ้นแนวใดอันนี้บ้านนี้ ก็คอมเมนต์บอกมาได้เด้อ บ่ฮู้ว่าอยู่ฝั่งไทยเขาเอิ้นอิหยังอันนี้ แต่ว่าอยู่ลาวนี่บางคนก็เอิ้นแหบหมูบ่ หรืออิหยังนั่นแหละเนาะ บรรยากาศพี่น้อง เอา เดี๋ยวไปลงหลกหญ้าก่อนพี่น้อง ยังบ่ได้หลกพอกกอยู่ กระบอกก็บ่ได้เอามาซ้ำ ได้แต่จิกนะ มาเด้อพี่น้อง หลกหญ้าเด้อ หลกหญ้า แหม ได้ดุแล้วมาโลด มาหาหลกหญ้าพี่น้อง ได้ดุแล้วมาโลด โคตรหลาย ก็จนบ่ายโมงแล้วพี่น้อง เมื่อยเลย เจ็บแอวเลย หลกแบบใดพี่น้องบ่ให้เจ็บแอว สงสัยสิได้นอนหลกอยู่ ขี้คร้านมาหลกหญ้าพี่น้อง แหน่ ต้องเบิ่งหนังคนเดียว กินข้าวคนเดียว ไปตลาดคนเดียว นอนกอดเจ้าของให้สิ้น หลับบ่ค่อยสนิท ใจผวายามเดิกๆ ดื่นๆ โอ้ย ขึ้น ขึ้นพี่น้อง บ่ายโมงเลย ลงมานำหลังเนาะ แต่ว่าขึ้นพร้อมหมู่ บ่าวเล็กนี่ลงมานำหลังหมู่ แต่ว่าขึ้นพร้อมหมู่ แสบท้องเลยพี่น้องเอ้ย อยากข้าวเลย ขึ้นไปหากินข้าวก่อนเนาะ จั่งสิลงมาใหม่ เมื่อยพี่น้องเอ้ย เมื่อย หลกหญ้า ก้มหลกเลยเจ็บหลังเจ็บแอว นอนหลกเลยไคแน่ นี่แหละเขาว่า คนดุเฮ็ดนาหว่านเด้ คนขี้คร้านเฮ็ดนาดำ ก็แม่นความเขาว่าเลย คันหว่านนี่ โอ้ย ย้านแต่บ่ดุหลกพี่น้องเอ้ย หญ้านี่หลายคัก ไปเนาะ ขึ้นเลย ยายกับเฒ่าแล้วก็ขึ้น แม่บ่าวเล็กลาวก็ขึ้นเลยเนาะ บรรยากาศ โอ้ คิดอยากส้มเลยพี่น้องเอ้ย ถือหมากส้มลงมาเนาะ แต่ว่ากินข้าวซะก่อน ขึ้นไปหากินข้าวก่อนพี่น้อง จั่งลงมาใหม่ มาเด้อพี่น้อง มาหลกหญ้าซอยบ่าวเล็กแหน่ ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกล บรรยากาศเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปหากินข้าวก่อน เอ้า คลิปนี้ก็บ่าวเล็กก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะ จั่งใดก็ฝากติดตามไปเด้อพี่น้อง เอา เจอกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง ลาไปก่อน บ๊ายบาย